สิร์ฟได้เลยนะคะ หมูป่า นมสดมะเขือขื่นค่ะ
Clear River
เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะผัดเผ็ดหมูป่านมสดนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ใส่มะเขือขื่นด้วยนะคะ นี่นะคะ หมูป่าค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ใบกระเพราค่ะ น้ำตาลผงนัวและผงชูรส มะเขือขื่นค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม น้ำปลา น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวนะคะ นมสดค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ น้ำมันลงไปค่ะ1ช้อนแกง น้ำมันพริกเผานะคะ ทำเองค่ะ ตามด้วยพริกแกงนะคะ1ขีดค่ะ กระเทียมนะคะ1หัวค่ะ หมูป่านะคะ2ขีดค่ะ ลงเลย คืนค่ะ ประมาณ2ขีดค่ะ ลงเลยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ5เม็ด ปรุงรสเลยค่ะ ด้วย น้ำ รสดีครึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนแกง ซอสฝาเขียว1ช้อนแกง น้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ครึ่งแก้วค่ะ สุกแล้วนะคะ ใบกะเพราค่ะ10ยอดลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงเผ็ดหมูป่า นมสดมะเขือขื่นค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไปกินข้าวแล้วหิวข้าว